คำนำ กฎหมายลักษณะพยานหลักฐานเป็นอีกวิชาหนึ่งที่ยากสำหรับนิสิตนักศึกษา เพราะเป็นการศึกษาถึงกฎเกณฑ์ในการนำพยานหลักฐานมาสืบ ซึ่งต้องใช้ความรู้ทางกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งและกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ผู้เขียนตั้งใจเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อให้ง่ายที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษา หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนกฎหมายลักษณะพยานทุกคน เฉลิมวุฒิสารกิจ นาฬิกา บเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นาฬิกา มม้า กฎหมายอาญา นาฬิกา บททหาร บทที่ 1 หลักการทั่วไป 1. กฎหมายลักษณะพยานหลักฐานคืออะไร กฎหมายลักษณะพยานหรือ Evidence Law นั้นตามพจนานุกรม Black's Law Dictionary ให้ความหมายไว้ว่า The term that is given to the total of the principle and rule that govern the presentation of evidence in a legal matter หมายถึงข้อกำหนดเกี่ยวกับหลักการและกฎเกณฑ์ที่ควบคุมการนำเสนอพยานหลักฐานในกระบวนยุติธรรม ความหมายตามคำอธิบายรายวิชากฎหมายลักษณะพยาน มหาวิทยาลัยพะเยา หมายถึงการศึกษาลักษณะและหลักเกณฑ์การสืบพยานหลักฐานของศาลทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา การรับฟังหรือไม่รับฟังพยานหลักฐาน พยานบอกเล่าและพยานความเห็นข้อสันนิษฐานของกฎหมายและหน้าที่นำสืบตามป.วิ แพ่งภาค 1 และป.วิ อาญาภาค 5 ดังนั้นจึงพอสรุปได้ว่ากฎหมายลักษณะพยานเป็นการศึกษาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการนำพยานหลักฐานเข้าสืบในศาล การรับฟังพยานหลักฐานของศาลทั้งในคดีแพ่งและคดีอาญา 2. กฎหมายลักษณะพยานหลักฐานแตกต่างจากกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งและวิธีพิจารณาความอาญาอย่างไร กฎหมายลักษณะพยานเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งและวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีในการนำพยานหลักฐานเข้าสืบในคดีแพ่งและคดีอาญา ดังนั้นในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งก็มีบทบัญญัติเกี่ยวกับกฎหมายลักษณะพยาน ในภาค 1 ลักษณะที่ 5 ส่วนในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาจะอยู่ในภาค 5ดังนั้นเมื่อกฎหมายลักษณะพยานเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายวิธีพิจารณาความ การศึกษาจึงมีความเชื่อมโยงกัน การศึกษากฎหมายลักษณะพยานจึงต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง และวิธีพิจารณาความอาญา ลองพิจารณาตัวอย่างดังต่อไปนี้นายแดงใช้ปืนยิงนายดำจนนายดำถึงแก่ความตายหากเป็นการเรียนกฎหมายอาญาคำถามจะถามว่านายแดงมีความรับผิดทางอาญาฐานใดหากเป็นการเรียนกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับการดำเนินคดีอาญากับนายแดงมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง แต่สำหรับการเรียนกฎหมายลักษณะพยานจะถามเกี่ยวกับพยานหลักฐานที่โจทก์และจำเลยจะนำมาพิสูจน์ในศาลและมีอะไรบ้าง มีวิธีการในการนำมาสืบในศาลอย่างไร และหากนำพยานหลักฐานนั้นมาสืบแล้วศาลจะรับฟังไว้เป็นพยานการพิจารณาได้หรือไม่ อย่างไร 3. ระบบการพิจารณาคดีมีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายพยานหลักฐานอย่างไร ระบบกล่าวหา Adversarial System แนวคิดของระบบกล่าวหาตั้งอยู่บนพื้นฐานขององค์การประกันสิทธิเสรีภาพของผู้ถูกกล่าวหา แนวความคิดค่อนไปทาง Due Process แต่แนวคิดของระบบไต่สวน Inquisitorial System ตั้งอยู่บนพื้นฐานของประโยชน์สาธารณะในการที่จะดำเนินคดีและลงโทษผู้กระทำผิด การที่แนวความคิดพื้นฐานที่ต่างกันนี้ทำในระบบกล่าวหาศาลจะวางตัวเป็นกลาง ส่วนระบบไต่สวนศาลจะมีบทบาทในการถามพยาน เพื่อค้นหาความจริง วิธีพิจารณาคดีของศาลที่ใช้ระบบกล่าวหา Adversarial System มีวิธีพิจารณาแบบเปิดเผยทุกคนมีสิทธิเข้าฟังการพิจารณาได้ และใช้การสืบพยานด้วยวาจาซึ่งเป็นผลมาจากการพิจารณาแบบเปิดเผย เพื่อให้ทุกคนที่ฟังการพิจารณาคดีได้ทราบ และมีการพิจารณาคดีแบบคู่พิพาท โดยที่ศาลจะวางตัวเป็นกลางและรับฟังคู่พิพาทเพื่อตัดสิน การพิสูจน์เป็นหน้าที่ของคู่พิพาท ส่วนศาลที่ใช้ระบบไต่สวน Inquisitorial System จะมีการพิจารณาคดีด้วยลายลักษณ์อักษร การพิจารณาเป็นแบบไม่มีคู่พิพาท โดยที่ฝ่ายมีแต่ฝ่ายไต่สวนกับฝ่ายที่ถูกไต่สวนเท่านั้น และในระบบไต่สวนมีการพิจารณาคดีแบบลับ กระบวนการไต่สวนจะไม่ทำในที่สาธารณะ และไม่เปิดเผยเหมือนกับศาลที่ใช้ระบบการพิจารณาแบบกล่าวหา ระบบการพิจารณาคดีทั้งสองรูปแบบย่อมส่งผลโดยตรงต่อกฎหมายลักษณะพยานหลักฐาน เช่นระบบการพิจารณาแบบไต่สวนนั้นการแสวงหาพยานหลักฐานเป็นหน้าที่ของศาล ไม่ใช่หน้าที่ของคู่ความศาลจะถามพยานและหาข้อเท็จจริงในคดีเอง ดังนั้นการพิจารณาคดีในระบบไต่สวนจึงไม่มีบทบัญญัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ในการนำพยานเข้าสืบมากนัก ตรงกันข้ามกับระบบกล่าวหาที่เป็นการต่อสู้กันของคู่ความที่ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้กล่าวหาต้องพยายามหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าข้อกล่าวหาของตนเองนั้นเป็นความจริง ในขณะเดียวกันฝ่ายที่ถูกกล่าวหาก็มีสิทธินำพยานหลักฐานของตนเองมาหักล้างได้ การพิจารณาในระบบกล่าวหานี้จึงต้องมีบทบัญญัติในการนำพยานหลักฐานเข้าสืบมาก เพื่อให้เกิดการต่อสู้กันอย่างยุติธรรม ดังนั้นหากกฎหมายวิธีพิจารณาความของประเทศใดมีบทบัญญัติเกี่ยวกับการนำสืบพยานมากก็จะเป็นระบบกล่าวหา ส่วนประเทศใดกฎหมายวิธีพิจารณาความมีบทบัญญัติเกี่ยวกับการนำสืบพยานน้อยก็จะเป็นระบบไต่สวน 4. ทฤษฎี Crime Control กับ Due Process มีอิทธิพลต่อกฎหมายลักษณะพยานอย่างไร ในปัจจุบันนั้นมีแนวความคิดที่เกี่ยวกับการจัดรูปแบบของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา มีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบด้วยกันคือทฤษฎีการควบคุมอาชญากรรม Crime Control Model และทฤษฎีความชอบด้วยกระบวนการทางกฎหมาย Due Process Model โดยแต่ละแนวนั้นมีความแตกต่างกันในแนวความคิดและมีความขัดแย้งกันคอยถ่วงดุลกันอยู่ 1. ทฤษฎีการควบคุมอาชญากรรม Crime Control Model เป็นรูปแบบที่เน้นการส่งเสริมประสิทธิภาพของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา โดยมุ่งควบคุมระงับและปราบปรามอาชญากรรมเป็นหลัก ขั้นตอนในกระบวนการยุติธรรมนั้นต้องรวบรัดและมีประสิทธิภาพ แม้การกระทำของเจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรมนั้นจะกระทบกระเทือนต่อสิทธิของประชาชนก็ตามแต่เพื่อประโยชน์ของสังคมโดยส่วนรวมแล้วย่อมทำได้ เช่นตำรวจเป็นผู้ออกหมายจับได้เองมีอำนาจในการสืบสวนและสอบสวนคดีอย่างมาก เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษนั้นเอง รูปแบบนี้จะเน้นไปที่การควบคุมและปราบปรามอาชญากรรมอย่างเต็มที่ ส่วนเรื่องการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของบุคคลนั้นเป็นเรื่องรองลงไป เช่นกระบวนการในการได้พยานหลักฐานมานั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่หากว่าพยานหลักฐานนั้นสามารถที่จะพิสูจน์ถึงความผิดของจำเลยได้ ศาลก็อาจจะรับฟังได้เพื่อลงโทษจำเลย 2. ทฤษฎีความชอบด้วยกระบวนการทางกฎหมาย Due Process Model เป็นรูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ยึดหลักกฎหมายเป็นสำคัญ และเป็นรูปแบบที่ยึดการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ซึ่งเป็นไปตามหลักนิติธรรม Rule of Law ที่ถือค่านิยมในเรื่องกระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอนต่างๆในกระบวนการต้องชอบด้วยกฎหมายและต่อต้านการใช้อำนาจรัฐโดยมิชอบซึ่งมักจะเกิดจากการที่รัฐมุ่งที่จะควบคุมอาชญากรรมโดยไม่คำนึงถึงสิทธิของประชาชน เป็นเหตุให้สิทธิและเสรีภาพของประชาชนถูกกระทบกระเทือนจากการปราบปรามอาชญากรรมของรัฐอย่างมาก ดังนั้นรัฐที่ยึดถือทฤษฎีความชอบด้วยกระบวนการทางกฎหมาย Due Process Model จึงต้องมีกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาที่เน้นหนักไปในทางที่คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของผู้บริสุทธิ์มิให้ถูกล่วงละเมิดโดยไม่เป็นธรรมจากเจ้าพนักงานของรัฐเช่นสิทธิของผู้เสียหายสิทธิของผู้ถูกกล่าวหาสิทธิของจำเลยการค้นการจับจะต้องมีหมายซึ่งออกโดยศาลเป็นต้นและหากบางกรณีมีพยานหลักฐานชิ้นสำคัญในการที่จะพิสูจน์ความผิดของจำเลยได้แต่หากว่ากระบวนการที่ได้มานั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ไม่อาจจะรับฟังเพื่อลงโทษจำเลยได้แม้พยานหลักฐานนั้นเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยชอบก็ตาม บทที่ 2 ความ